สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคมผ่านทางช่อง YouTube รับทำทีมบิลดิ้งและผ่านทางช่อง YouTube น้อง QP เด็กชายสายบุญ คงจะหนีไม่พ้นประเด็นวันนี้ ที่เป็นข่าวใหญ่ ที่ทุกสื่อทุกช่อง รายการทีวี ได้นำมาพูดคุยกัน นั่นก็คือ ประเด็นรายละเอียด เรื่องของ เงินดิจิทัล 10,000 บาท ที่นายกรัฐมนตรี เศรษฐาทวีสิน ได้ออกมาแถลงวันนี้ เมื่อเวลาประมาณ 14.00 น.ไปจนถึงเวลา 14.30 น.โดยประมาณ สรุปสั้นๆเข้าใจง่าย 30 นาที เรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาท แหล่งเงินมาจากไหน ใครได้บ้างใครไม่ได้บ้าง และ นำไป ซื้อ สินค้าประเภทอะไรได้บ้าง มาฟังข้อสรุป นายกเศรษฐาทวีสิน และรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงการคลัง ประเด็นแรกแหล่งที่มาของ เงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้นมาจากไหน ซึ่งหลักๆแหล่งที่มาของเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้น มาจากพระราชบัญญัติ เงินกู้ ที่ทางกระทรวงการคลังเอง จะ นำเสนอพระราชบัญญัติเงินกู้ ตามกระบวนการรัฐธรรมนูญ โดยกระทรวงการคลังจะนำเสนอ ผ่าน คณะกรรมการกฤษฎีกา ผ่านครม.และ ผ่านสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร ผ่านวุฒิสภา ตามกระบวนการ การเพิ่มเติมแก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติ รัฐธรรมนูญ จำนวนเงินกู้ในครั้งนี้ นะครับประมาณ 500,000 ล้านบาท ซึ่งเดิมนั้น สำหรับงบประมาณเงินดิจิทัล 10,000 บาท ก่อนหน้านั้นที่มีกระแส 560,000 ล้านบาท และวันนี้มีการแถลง ใช้เงินตรงนี้เพิ่มขึ้นเป็น 600,000 ล้านบาท นั่นก็หมายความว่าเพิ่มขึ้น 40,000 ล้านบาทเลยทีเดียว ทำไมเพิ่มขึ้น และแยกเป็นเงินดิจิทัลเป็นงบเท่าไหร่ ซึ่งจำนวนเงิน 600,000 ล้านบาท แยกเป็นเงินดิจิทัล 500,000 ล้านบาท ซึ่งอยู่ในงบดิจิทัลที่จะแจก เหลือให้เพียง 50 ล้านคนเท่านั้น และอีก100,000 ล้านบาทนั้นเป็นงบกองทุนเพิ่มขีดความสามารถ กองทุนเพิ่มขีดความสามารถ คือกองทุนที่ส่งเสริมการลงทุนใหม่ ซึ่งจะดึงดูดผู้ที่มีความสามารถสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจ เช่น เทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ อุตสาหกรรมดิจิทัล เกษตรเทคโนโลยีชีวภาพ พัฒนาบุคลากร การทำการศึกษา เป็นต้น การลงทุนดังกล่าว นายกเศรษฐาทวีสินเชื่อว่าจะดึงดูดผู้ที่มีความสามารถ มามีส่วนร่วมในการสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องของประเทศไทย โดยงบประมาณทั้งหมดนี้ 2 ก้อนนี้จะต้องผ่านกระบวนการกฎหมายนะครับ และคณะกรรมการ ผ่านครม.ผ่านคณะกรรมการกฤษฎีกา ผ่านที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ผ่านสมาชิกวุฒิสภา อันนี้คงจะเป็นการตอบชัดสำหรับแหล่งที่มาของเงินดิจิทัล 10,000 บาท ประเด็นที่ประชาชนอยากรู้อยากทราบ ใครจะมีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท เดิมนะครับ คณะกรรมการได้มีการพูดคุยโดยจุลพันธ์อมรวิวัฒน์และก็ได้มีการสื่อสารก่อนหน้านี้ เดิม 15-16 ล้านคน เป็นกลุ่มคนที่ลงทะเบียนบัตรคนจนจะได้รับเงิน 2. มีเงินเดือนไม่เกิน 25,000 บาท หรือมีเงินฝากเกิน 100,000 3. มีเงินเดือนไม่เกิน 50,000 บาท หรือมีเงินฝากเกิน 500,000 ซึ่งก่อนหน้านั้น ได้แบ่งเป็น 3 ส่วน แต่วันนี้อัปเดตล่าสุดแล้วก็ชัดเจนเรื่องของคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท เปลี่ยนเงื่อนไข การรับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ให้ทุกคน เน้น นะครับให้ทุกคนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป รายได้ไม่เกิน นะครับ 70,000 บาท รายได้ไม่ถึง 70,000 บาท รายได้นี้ นะครับไม่ใช่เงินเดือนนะ